สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ channel แม่หมอมาดามปี หรือว่า madampeehoro นั่นเอง นี่เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ที่ทำมาเป็นการทำนายดวงในเดือนมิถุนายนของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน วันนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ ซึ่งใช้เกณฑ์การแบ่งแบบโหราศาสตร์ไทย หรือใครเนี่ย จะดูแบบสุริยปฏิทินก็รับชมได้เช่นกัน ถ้าเป็นเรื่องของความรักพลังงานสลับกันได้นะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งค่ะ การทำนายในวันนี้เป็นการทำนายแบบ general reading หรือว่าเป็นการทำนายแบบรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน ถ้าวันนี้มันมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็น้อมรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ อะไรที่เป็นคำเตือนสามารถนำไปใช้ได้ทันที และ ถ้ามันรู้สึกว่าไม่ดี รู้สึกไม่โอเคกับคำทำนาย เปลี่ยนมาดูดวงส่วนตัวจะตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทำนายแบบรวมเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ ดูดวงเป็นการดูเพื่อ guideline ไม่อยากให้รู้สึกว่าเอาคำทำนายมาจริงจัง จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ บอกเลยว่ามีโปรพิเศษช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เป็นโปรดวงมากาเสะซีซั่นสอง ซึ่งซีซั่นหนึ่งเนี่ยแม่หมอเคยเปิดไปเมื่อต้นปี ช่วงปลายปี หกห้า แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ เป็นรอบที่สองนะคะ ดวงมากาเสะซีซั่นสอง คำทำนายคัดเกรดสุดพิเศษนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวานะคะ กับเจ้าของไพ่อาจารย์รุ่งฟ้าโกวินดานะคะ เจาะลึกดวงชะตาตลอดครึ่งปีหลัง สองห้าหก ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ และ เรื่องที่ต้องระวัง และเรื่องที่คุณจะปัง นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของเนื้อคู่แบบสับจัดเต็มไปเลย ผสมผสานด้วยการทำนายผ่านไพ่ฮินดูบวกกับโหราศาสตร์ไทย และไพ่ยิปซีสำรับพิเศษนะคะ คนที่จองโปรนี้รับไปเลยองค์พระแม่ลักษมี ปางประทานพรแบบจากอินเดียนำเข้าจากอินเดียผ่านพิธีเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าใครยังไม่เคยดูดวงส่วนตัว แนะนำให้มาดูกันนะคะ เพื่อจะได้เป็น guideline ตลอดครึ่งปีหลังของคุณนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าดวงในเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร กองนี้เราจะไว้พูดถึงทั้ง วิธีการเสริมดวงของชาวธาตุน้ำนะคะอ่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรื่องการงานนะคะ เรามาดู energy ของชาวธาตุน้ำในเดือนมิถุนายนกันดีกว่า energy นี้เป็น energy ทั่วไปนะ หูไพ่ขึ้น The Sun นะคะ คุณค่อนข้างจะสดใสมากๆเลย เหมือนเพิ่งได้รับข่าวดีมา แล้วตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในช่วงเดือนมิถุนายนด้วยนะ เออ อ่ะ มองว่าไอไอเรื่องที่ดีอ่ะมันก็มีแต่เรื่องที่ไม่โอเคอ่ะมันก็มีแต่ว่าถามว่ามันมันไม่โอเคขนาดนั้นไหมไม่ขนาดนั้นคุณสามารถจัดการหรือ handle กับมันได้นะคะแล้วก็มองว่า ปัญหาบางอย่างหลายๆอย่างโดยการที่คุณแบบปวดหัวเรื่องเงินปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยเฉพาะปวดหัวเกี่ยวกับพวกลูกหลาน ลูกน้องบริวารอะไรแบบนี้หรือว่าแบบคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณค่อนข้างจะมีเรื่องปวดหัวมองว่าไอการปวดหัวเนี้ยมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนสองคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณ บอกเลยว่า คนคนนี้เขาไม่ปล่อยให้คุณแบบลำบากแน่นอนอาจจะเป็นคุณพ่อเป็นญาติเป็นผู้ใหญ่ที่คุณนับถือเขามีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณถ้าสมมุติว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณอยากไปขอความช่วยเหลือจากเขาคนคนนี้จะให้คุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการงานกันดีกว่านะคะ สำหรับเรื่องการงานชาวราศีธาตุน้ำนะคะ อืม โอ้ สำหรับใครที่อยู่บริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ บาง เดี๋ยวขอเปิดให้ครบแล้วกัน อืม อืม โอ้ ไพ่อะขึ้นในลักษณะที่ว่าคุณอะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่นะ ที่แม่หมอเห็นนะ คนที่ทำงานอยู่อะ คุณรู้สึกว่าบริษัทที่คุณทำอยู่อะ เป็นบริษัทที่ก็ให้ความมั่นคงกับคุณได้ ให้หลายๆอย่างกับคุณ คุณรู้สึกว่า บริษัทคุณอะโบนัสดีมากๆ ไม่เหมือนที่อื่นเลย แต่คุณก็อยากเติบโตในสายงานของคุณมากกว่านี้ คุณอยากเติบโตอีก แต่เหมือนด้วยตำแหน่งหรือหน้าที่ของคุณอะ มัน มันอาจจะยังโตไม่มาก มันต้องผ่านใครสักคนหนึ่งก่อน มันต้องผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน คุณถึงจะผ่านได้ คุณก็เลยเหมือนตอนเนี้ย ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกสองจิตสองใจว่าคุณจะไปในทิศทางไหนดี แต่แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็จะรู้แหละว่าอาจจะต้องอดทนอีกช่วงระยะหนึ่ง อยากเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง หรือว่าตัวคุณเองอาจจะรอให้ได้แบบเงินก้อนใหญ่ก่อน แล้วคุณก็ออก อาจจะเหมือนกับ รอให้ตัวเองขยับตำแหน่ง หรือว่ารอให้ตัวเองได้โบนัสปลายปี แล้วคุณถึงจะออกก็ได้ ตอนนี้คุณแค่เหมือนกับยังไม่รู้ทิศทางตัวเองว่าจะยังไง จริงๆมองว่าเป็นแค่ไอความคิดลาออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดมาสักพักแล้ว แต่ว่าแค่ ยังไม่รู้จะเป็นไปในเวไหน อืม บางคนก็อาจจะติดแฟน หรือมีเกณฑ์ที่คุณต้องเดินทางไปไหนกับแฟน คุณก็เลยยัง ไม่ได้ออก แต่ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะไปนะ ที่แม่หมอเห็นนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะไป สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้คิดให้ตัดสินใจ จริงๆอ่ะบริษัทคุณเป็นบริษัทที่แบบว่ากิจการของคุณมันกำลังไปได้ดีมากๆ อาจจะมีหุ้นส่วนสักสามคนที่มาช่วยเหลือ คุณค่อนข้างเป็นคนวางแผนเรื่องของการเงินดีมากในเรื่องของธุรกิจ บางคนอาจจะทำธุรกิจกับคนรัก หรือทำธุรกิจกับครอบครัวของคนรัก หรือว่าทำ ทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัว มองว่ามันกำลังไปในทิศทางที่ดีเลย ปัญหาอาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่คุณก็สามารถแก้ไขมันได้ โดยที่ไม่ได้รู้สึกลำบากกับมันเนาะ ส่วนคนที่ยังหางานอยู่ คุณมีเกณฑ์จะได้งาน แต่เหมือนกับ คุณยังตัดสินคือเหมือนกับคุณอ่ะได้งานอีกที่คุณอาจจะไปสมัครหลายที่แต่คุณจะได้งานในบริษัทที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบใจมันเท่าไหร่แต่ไพ่อะแนะนำว่าให้ทำไปก่อน มันอาจจะเป็นการต่อยอดอะไรหลายๆอย่างของคุณก็ได้ ไพ่มันขึ้นในลักษณะที่ว่าตัวคุณเองอ่ะต้องทำไปก่อนเพื่อให้แบบเรซูเม่ของคุณมันสวยหรือว่ามันมีประวัติในการทำงานเนาะเอออย่างน้อยมันก็ทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้ให้ระวังแบบเรื่องงานเนี่ยอย่าติดแฟนมากเกินไปอย่าติดคนรักมากเกินไปมันอาจจะทำให้งานเสียได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการเงินกันต่อเลยสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ อืม อ่ะโอ้การเงินเนี่ยมองว่าช่วงต้นเดือนเนี่ย ช่วงต้นเดือนเนี่ยใครที่ลงทุนไว้ รอผลกำไรมีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องของผลกำไรแน่นอนมีเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ เหมือนกับมันเป็นผลกำไรที่คุณไปลงไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเฮ้ยแบบได้มาแบบปุบปับมากบางคนเนี่ยอาจจะลงทุนกับคนรักหรือทำธุรกิจร่วมกันแต่มองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตัวเองเกี่ยวกับ ไฟฟืนไฟตกบันไดคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินในเรื่องของสุขภาพซึ่งการเสียเงินครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นการเสียเงินที่ตัวคุณเองอะเสียให้กับตัวคุณเองอาจจะหมายความว่าถ้าคุณมีลูกน้องมีบริวารมีญาติพี่น้องคุณอาจจะต้องเสียเงินให้กับเรื่องของสุขภาพกับคนในครอบครัว ไพ่ก็ขึ้นเหมือนกับว่าให้คุณน่ะ ไป ไปบริจาคโลงศพ ไปบริจาคร่างกาย หรือถ้าใครบริจาคเลือดไม่ได้ก็ให้เป็นบริจาคบริจาคร่างกายแทนเนาะให้เหมือนแบบไปไปทำให้ตัวเองเสียเลือดเสียเนื้อเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมันก็ช่วยแก้เคล็ดในเรื่องของการเสียเงินก้อนใหญ่ได้เพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน มองว่าเหมือนคุณต้องแบบว่า แก้เคล็ดแหกดวงของคุณไปก่อนอะเพื่อให้แบบว่าหนักจะได้เป็นเบา คือเงินน่ะมันมาแน่นอนมันมาเป็นก้อนใหญ่ชัดเจนมากมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบริวารมีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนที่คุณรัก อาจจะไม่ได้แค่แค่คนรักนะ เรื่องเงินเนี่ยแม่หมอไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่อืมเหมือนคุณค่อนข้างจะบริหารจัดการได้ดีมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ใครที่บูชาพระแม่ลักษมีบอกเลยว่า ถือว่ามาถูกทางแล้วท่านอาจจะเป็นเทพที่คุณเป็นองค์เทพที่คุณรู้สึกว่าแบบอินมากที่สุดแล้วในวินาทีนี้คุณรู้สึกอินกับพระแม่ลักษมีมากบางคนก็บูชาเป็นพระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมาเทวีนะคะพระแม่ทั้งสององค์เนี่ยก็ช่วยได้เช่นกัน ลึกๆเป็นคนที่วางแผนเรื่องเงินเก่งแต่อาจจะสเปะสปะไปบ้างอาจจะต้องหาคนเก่งมาช่วยในเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจหรือการวางแผนในเรื่องของการเงิน อย่างที่แม่หมอบอกไพ่ The Tower ขึ้นมาจะเป็นเรื่องของสุขภาพถ้าใคร ยังไม่ได้ทำประกันสุขภาพเนาะก็เอาเงินไปเสียในเรื่องของประกันมันจะทำให้คุณเนี่ยโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่เห็นชัดมากว่าระวังตกบันไดนะหรือว่าระวังแบบของร้อนน้ำร้อนลวกไฟไหม้อะไรแบบนี้นะคะเรื่องการเงินเนี่ยมันพานไปถึงเรื่องของ เรื่องของเคราะห์กรรมเรื่องของสุขภาพยังไงก็อยากให้ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า part ในเรื่องของความรักเนี่ยทั้งคนโสดและคนที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเรื่องความรักของชาวธาตุน้ำกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นแถวบนเนี่ยเป็นของคนโสดเนาะ แถวล่างเนี่ยจะเป็นของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ชอบทำคำทำนายให้มันเป็นในเวของการเล่านิทานอะฉะนั้นคือถ้าใครแบบชอบคำทำนายยาวๆอะ เราอาจจะไม่เหมาะกันค่ะ <laughs> เป็นคนประเภทแบบว่าไม่สามารถ ทำนิยายปลำปลาเราไม่ได้หมายความว่าหมอดูคนอื่นเป็นแบบนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าเราทำแบบเขาไม่ได้ เราแม่หมอแค่รู้สึกว่าสไตล์ของแม่หมออาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ของคนที่ชอบก็ได้ ขออนุญาตแบบเป็นคนแบบไม่ไม่ คำทำนายแม่หมออาจจะไม่ยาวอ่ะเออเราจะเน้นแบบตรงๆเหมือนเวลาเราดูดวงส่วนตัวกับลูกดวงก็คือเราก็ตรงเลยอ่ะไม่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 อารัมภบทอ่ะเรารู้สึกว่ามันเสียเวลา อ่ะแถวบนนะคะคนโสดเนี่ยช่วงนี้บอกเลยว่า โอกาสได้แซบสูงมาก มีคนเข้ามาให้แซบ แล้วส่วนใหญ่ถามว่าคุณแบบ คุณอยากจะแซบขนาดนั้นไหมจริงๆอ่ะคุณไม่ได้อยากจะแซบขนาดนั้นคุณแค่อยากจะบริหารเสน่ห์เฉยๆคุณรู้สึกว่าการที่คุณได้ทำความรู้จักกับใครอ่ะเหมือนคุณก็อยากได้รับประโยชน์จากคนคนนั้นเหมือนคุณมองว่าการรู้จักกันกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาคนนี้จะต้องมีผลประโยชน์หรือมีประโยชน์กับคุณในบางแง่มุมในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่อง connection ต่างๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือด้านไปหลงเสน่ห์คนที่เข้ามามันก็เลยทำให้มีเรื่องของสิบแปดบวกเข้ามา บางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น เอฟ ดับเบิลยู บี หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยมันคือเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เสมือนเสมือนว่าคบแต่ไม่ได้คบอันนี้ก็ต้องระวัง เอาง่ายๆว่าในเดือนมิถุนายนคนโสดเนาะถ้าสมมติว่า อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งไปมีใจให้ใครอ่ะ ให้เป็นลักษณะถ้าหิวก็กินกันไปก่อน อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนกับถ้าคุณอยากจะจริงจังเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่จริงจังด้วยอ่ะ คือเขาก็ประมาณนึงแต่ยังไม่ได้มองอนาคตแบบไกลเหมือนที่คุณมอง เอาง่ายๆว่าแบบถ้าจะคุยกันก็ให้เกินสี่เดือนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีมันถึงจะมีแนวโน้มว่าเฮ้ยจะได้คบหรือไม่ได้คบแต่มองว่าแบบมิถุนาเนี่ยได้แซบทั้งเดือนเราได้แซบหลายคนด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นเก้าถ้วย มีเกณฑ์ที่คุณคนโสดจะได้แซบแบบหลายคนมากๆ หืม เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยอะ <laughs> สำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่เพิ่งคบกันนะคะ มองว่าสภาวะในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นแบบรักซ้อนหรือรักสามเศร้า หรือคุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยโอเคเลย แต่ก็เหมือนแบบออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ เขาเขาคนนี้เอื้อประโยชน์คุณในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของการต่อยอดในชีวิตหลาย ๆ อย่าง เคยทะเลาะกันบ่อยด้วยนะ เหมือนจูนกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นิสัยเอาชนะเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่แบบ เคยเคยถอยห่างกันแล้วหลายรอบมากก็กลับมาวนกันอีก เพราะว่าเหมือนแบบส่วนใหญ่ก็เป็นตัวคุณนี่แหละที่ไปง้อเขา อืม มองว่า ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลดอีโก้ลงบ้าง มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อได้อีกไกลๆเลยแหละ เนี่ยมองว่าเหมือนแบบคุณอยากไปต่อกับคนนี้นะ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่า คือเป็นสองจิตสองใจอะ แต่ดูจากไพ่อะในช่วงมิถุนายน ถ้าสมมติว่าตัวคุณเองยังมองว่าตัวเองเนี่ยยังตกอยู่ในการเป็นตัวเลือก หรือว่า เขาดูไปเลือกอีกคนนึงมากเกิน หรือว่าคบกันแล้วมันมีเรื่องรักซ้อนหรือมือที่สามเนี่ย ไพ่ก็แนะนำนะว่าให้ออกมา เพราะถ้าไปต่อเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ใช่ไหม ใช่ ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์มันก็จะค่อนข้างนิ่ง คุณก็จะทรมานเอง มองว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณ ต้องค่อย ๆ ออกมาละ คุณต้องรักตัวเองมากขึ้น ไพ่ขึ้นในลักษณะที่ว่าคุณต้องรักตัวเองมากขึ้น อืม คุณต้องเป็นคนที่ หันมาสนใจตัวเองมากขึ้น อืม มองว่าถ้าคุณออกมาเนี่ย อะไรอะไรก็จะดีกว่า ถามว่ามันเศร้าไหม มันเศร้าแหละ แต่มองว่าเหมือนกับคุณก็ต้องเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองอะเพื่อให้มันสดใสเนี่ย ถ้าคุณออกมานะ ถ้าคุณออกมาจากคนคนเนี้ย คนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าเขามีเรื่องของมือที่สามเนี่ย มองว่าออกมามันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณสดใสกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโชคลาภกันค่ะ เดี๋ยวเรื่องของโชคลาภนะคะ เราจะเปิดแค่สามใบเนาะ มาดูกันโชคลาภ วันนี้ใช้ไพ่เซตใหม่ของหมอเมธเลยนะ อ่ะ เอ้ย เขาบอกว่าโชคลาภเนี่ยของคุณเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เกิดมาจากความฝัน เออ ความฝันหรืออุบัติเหตุนะคะ แต่ว่าโชคลาภของคุณเนี่ยให้ระวังนะว่ามันเป็นทุกขลาภ ครูคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มา แต่ก็มีเหตุให้คุณเสียไป เมื่อกี้เรื่องของการเงินคุณก็ไพ่ขึ้นได้ไพ่ The Tower เห็นไหม แม่หมอแค่รู้สึกว่าคนธาตุน้ำเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ แต่มองว่า ให้คุณอะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุ หรือไปทำอะไรให้ตัวเองเสียเลือดไปก่อนอะมันจะทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งเงินก้อนใหญ่เนี้ยอาจจะอาจจะมาจากความฝันของคุณก็ได้ เออพอไพ่มันขึ้น The Tower เนี่ยเป็นแม่หมอเวลาดูดวงส่วนตัวถ้าเกิดเปิดไพ่ The Tower ให้ลูกดวงคนไหนเนี่ยส่วนใหญ่คือเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเร็วสุดอาทิตย์หนึ่งหรือช้าสุดประมาณหนึ่งเดือน มองว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตะขิดตะขวงใจมันดูไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวแนะนำว่าไปบริจาคร่างกายหรือว่าไปทำฟันให้ตัวเองเสียเลือดค่ะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดหนักจะได้เป็นเบาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกัน อ่าสุขภาพเนี่ยไหนดูซิ สุขภาพนะคะสำหรับคุณที่เป็นผู้หญิงคุณผู้หญิงที่มาดูคลิปแม่หมอเนาะคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินเกี่ยวกับพวก ร่างกายเกี่ยวกับอวัยวะที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงอาจจะเป็นเต้านมเป็นมดลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปตรวจนิดนึงอาจจะต้องไปตรวจอาจจะเป็นลักษณะแบบตรวจครบแพ็กเกจครบเลยหรือไปเช็คแบบเป็น follow up แบบเบาๆก็ได้เป็นการตรวจคัดกรองอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นนะแต่มองว่าเหมือนแบบให้ไปเสียเงินมันก็คล้องจองกับเรื่องโชคลาภและการเงินว่าให้คุณไปเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก่อน เออมองว่าไม่ถึงขั้นผ่าตัดหรอกแต่ว่า มันก็น่าจะส่งผลระยะยาวได้ถ้าสมมติว่าตัวคุณอะไม่ไปตรวจตั้งแต่ตอนนี้ อืมมองว่าสุขภาพเนี่ยประมาทไม่ได้นะคะถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ไปตรวจเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเสริมดวงนะคะสำหรับคนที่ เป็นธาตุน้ำมาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยปังๆ เดี๋ยวขอใช้อันนี้ใช้ไพ่อู้ สะชัดมาก ใครที่ติดบนบาน ติดขอขมากรรมไปเลยแนะนำว่าให้ไปคุณติดบน เหมือนคุณยังไม่ได้ถอนคำสาบานหรือว่าคุณยังไม่ได้แบบ ไปแก้บนอะ เออไพ่ขึ้นมาไปแก้บนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวปัญหาจะรุมเร้าเนี่ยแล้วดันไปบนแบบหลายที่มากบางคนอ่ะไม่เชิงบนหรอกแต่ว่าไปขอพอสำเร็จแล้วไม่ไปเนี่ยไพ่ขึ้นเลยว่าชัดมากว่าต้องไป เออถ้าคุณอย่างน้อยถ้าคุณไปแก้อะมันจะทำให้ ดวงของคุณนะมันเปิดมากขึ้นมันเวอร์ไวมากขึ้นสิ่งที่คุณขอไปสิ่งใหม่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น อืมเนี่ยไพ่ขึ้นเลยว่าให้คุณรีบไปขอแล้วก็ช่วงนี้ให้กรวดน้ำเยอะหน่อยสมมติว่าใครที่แบบทำบุญบ่อยๆหรือว่าเป็นคนชอบสวดมนต์นะคะนี่ไงชัดมาก สับๆอยู่เจอเลยอืมให้ไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือว่าคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ เอาง่ายๆว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของการแบบว่า ไปถอนคำสาบานไปขอขมากรรม ไปอธิษฐานจิตมองว่าใครที่ยังไม่ได้แก้บนให้รีบไปแก้ซะเพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่คุณขอไปเนี่ยหรือปัญหาที่มันกำลังจะลุมเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะแต่อย่างที่บอกเรื่องมูเตลูอะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสิ่งที่แม่หมอบอกไปเนี่ยใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องทำตามก็ได้นะแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากสบายใจฉันก็ติดบนอยู่ก็ไปทำซะ ใครอยากขอขมากรรมในเรื่องของความรักหรืออธิษฐานจิตเนี่ยแม่หมอแนะนำนะคะในกรุงเทพตอนนี้ดังมากก็จะเป็นที่วัดสุทัศน์ แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นที่อัมพวานะคะ วัดบางกุ้ง ใครรู้สึกว่าตัวเองติดคำสาบานเรื่องความรักรู้สึกว่าความรักติดขัดเหลือเกิน ก็ลองไปขอขมากรรมดูแม่หมอไปแล้วมันดีมากๆ มันดีจริงๆนะ เพราะว่าแม่หมอเป็นคนอัมพวา ฉะนั้นก็คือวัดเนี้ยจะเห็นวัดบางกุ้งเนี่ยจะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เห็นมาตั้งแต่ยังไม่มีรั้ววัดอะยังไม่มีกำแพงยังไม่มีที่จอดรถจนเดี๋ยวนี้คือคนไปเยอะมาก ใครรู้สึกว่าอยากถอนอยากอยาก อยากไปขอขมากรรมเรื่องความรักก็แนะนำไปทั้งสองวัดนะคะ วัดบางกุ้งกับวัดสุทัศน์ ยังไงก็จบไปแล้วสำหรับดวงการทำนายดวงเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ยังไงหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ค่ะ